When you feel all alone in this world and there's nobody to count your tears, just remember no matter where you are, Allah knows. Allah knows.
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้นะครับก็ทางเว็บไซต์ muslimthaidotcom นะครับร่วมกับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าและก็หนังสือพิมพ์แจกฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Halal Life
นิตยสาร
ใช่ครับแล้วก็ฟาริดาอินทผลัมนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟ @112 Coffee House นะครับแล้วก็ทีมงานฉบับศรัทธาชนนะครับพวกเราก็ได้มาร่วมกันช่วยผู้ น้ำท่วมนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เอาของยังชีพมาทั้งหมดนะครับก็กว่าพันชุดนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้กับพี่น้องที่อยู่แถวๆบางโพนะครับนะฮะ ของเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้ของอยู่ทางด้านหลังพร้อมกับทีมงานนะครับรถที่เราเอามาวันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุก2คัน เลยนะครับแล้วก็จะมีเรือเข้ามาเพื่อที่จะนำสิ่งของเข้าไปข้างใน คลองบางโพอีก3ลำนะครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้นะฮะน้ำก็ได้ท่วมจนถึงเอวแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ
When you gaze with love in your eyes, catch a glimpse of paradise, and you see your child take the first breath of life, Allah knows, Allah knows. No matter what inside or out, there's one thing of which there's no doubt, Allah knows, Allah knows. And whatever lies in the heavens or the earth, every star in this whole universe, Allah knows, Allah knows. When you lose someone close to your heart, see your whole world fall apart, and you try to go on, but it seems so hard. Allah knows, Allah knows. You see, we all have a path to choose.
จิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอีมาน เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows หลักศรัทธากีดะ
บอกจะจอดข้างหน้าจอดข้างหน้า
ที่ สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้
ไปเลย บางบอกขวางวิ่งเลย
เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมาก
มาครับเดี๋ยวมา
มาครับเดี๋ยวเข้าข้างในก่อน
เท่า ไรอัลลอฮ์
เดี๋ยวเข้าข้างในก่อน
knows
โทษครับ
อัลลอฮ์ พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows, Allah knows. แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows. ก่อนที่เราจะมาทุกๆอย่างบอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใคร หากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่ Allah knows, Allah knows. หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บปวดมันสูญสิ้น Allah knows, Allah knows. พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows.
ครับทางด้านหลังผมตรงนี้นะครับก็เป็นศาลากลางนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เหลือนะครับ น้ำท่วมทั้งหมดเลย ที่ผมจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลตัสนะฮะชั้นล่างนี่น้ำเต็ม ทั้งหมดฮะเราก็กำลังจะรอ ทีมงานของเรานะครับ เอาเรือมารับอยู่นะครับ
ขณะนี้นะครับทีมงานธารน้ำใจช่วยภัยน้ำจมนะครับกำลังอยู่ที่หน้า โลตัสนะครับ โลตัสน่าจะเป็นโลตัส ปทุมธานีนะครับผมกำลังจะไปตรวจสอบแล้วก็ซื้อเสบียงให้กับผู้ประสบภัยนะครับ ในครั้งหน้าอาจจะมีการซื้อแพ็คจากที่นี่แล้วก็นำไปให้กับผู้ประสบภัยเลยนะครับ เราจะเข้ายังไงเนี่ยทางไหนเนี่ย โอเค ตลาดน้ำเขาย่อมมีทางอยู่แล้ว
จริงๆแล้วคนที่นี่เขามีตังค์เขาไม่อดอยากนะเพราะว่านี่มันมีตลาดนัด แล้วก็เป็นตลาดนัดเป็นตลาดน้ำเลยนะครับเนี่ย อันนี้ที่หน้าสลามอะลัยกุม นี่หน้ารถทราบอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ร่มจิตตรงไหนไกลไหม อำเภอ อ๋ออำเภอเมืองเนี่ยนะถูกน้ำท่วมไหมครับ กี่ประมาณกี่หลังคาเรือน
เป็นร้อย
ร้อยนะครับโอ้
หนูต้องหนีมาอยู่หมู่บ้านซื่อตรงค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
อยู่ไม่ได้ก็จมน้ำอีก
แล้วนี่ขายปลา
ปลาลูกชายเขาไปลอยไข่ได้ก็ต้องมาขายให้เขา
ปลาตัวใหญ่ทั้งเลย นี่ปลาอะไรอันนี้ปลา
สวายแม่น้ำค่ะ
น้ำน่ากินนะเนี่ยโลไหนโลไหนครับ
ขาย50แต่ตอนเช้าขาย60
อ้าวเดี๋ยวจองเลย
เอาหมดเลยไหมคะ
จองเลยนะ เอาป่ะ
เอาอีกมาน้อยแกงให้แซ่บๆเลย
เน่าไหม
ไม่เน่าค่ะเพิ่งสดๆเลยนะคะ ตลาดน้ำโลตัสค่ะ
กลับวันนี้ผมมาของมาให้ที่นี่ ที่ ยากุลอะไร นี่ นูที่นูรุนยากีน แล้วก็รอมาตุลลอ แล้วก็ยามิอุสลามบางโพสามสุเหร่า สามสุเหร่า ก็ไปทีหลังดีใจเย็นๆเพราะวันนี้ยังอยู่ใกล้ตัวเมืองไอ้ผมเพิ่งเขาอยู่นู้นแย่เลยทางนู้นเนี่ย ครับ สิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับและขนมต่างๆนี่วันนี้ผู้จัดการโลตัสนะครับที่สาขาที่จังหวัดปทุมธานีได้มอบให้กับมูลนิธิของเรามูลนิธิศรัทธาชนได้มาแวะจอดเพื่อจะถ่ายของให้กับพี่น้องลาดหลุมแก้วนะครับท่านมาทราบว่าเรามาบริจาคท่านก็เลยมอบให้เราอีกเยอะเลยครับเนี่ยเดี๋ยวคงจะได้มอบต่อให้กับพี่น้องของเราที่ได้รับความเดือดร้อนขอบคุณท่านผู้จัดการนะครับธนาคารของโลตัสปทุมธานีนะครับที่ได้กรุณาให้กับมูลนิธิของเรานะครับในการที่ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความลำบากนะครับขอบคุณมากครับ
จิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอีมาน เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์
เป็นแถวที่สำหรับรอกดเงินนะครับจากตู้ ATM ซึ่งมีไม่มากนักในนี้นะครับ
สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไรอัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเราอัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้นอัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows ก่อนที่เราทำอามัลทุกๆอย่างบอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใคร หากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บ
ครับวันนี้มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับเราได้คณะของเราได้มากันประมาณสัก15เกือบ20 คนมั้งครับเอามาด้วยกันทั้งหมด2คันรถบรรทุกใหญ่นะครับได้นำเครื่องสัมภาระก็เป็นพวกอาหารการกินถุงยังชีพเนี่ยมามอบให้กับพี่น้องของเราที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเนี่ยรวม3มัสยิดก่อนนะครับ ก็มีมัสยิดดารุลมุตตะกีน200 ครอบครัวนะครับแล้วก็มัสยิด อะไรอะ
รอห์มะตุลลอฮ์
มัสยิดรอมาตุลลอฮ์อีก350นะครับแล้วก็มัสยิดยามีอุนอิสลามอีก130รวมเป็น680ชุดหรือว่า680ครอบครัวที่เราจะมอบให้กับ3มัสยิดวันนี้เราได้พบกับตัวแทนนะครับเป็นไงครับที่เรามานำเครื่องยังชีพมามอบให้กับพี่น้องของเราเป็นความรู้สึกยังไงครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ถือว่าซาบซึ้งในน้ำใจของพี่น้องมุสลิมนะครับทุกท่านนะครับที่ได้สละนะครับทรัพย์สินของท่านนะครับได้มาช่วยเหลือพวกเรานะครับน้ำท่วมนะครับในวันนี้นะครับถึงแม้ว่ามูลนิธิศรัทธาชนไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงนะครับตัวหมู่บ้านของพวกเรานะครับซึ่งเราก็ต้องนะครับเดินทางมารับของที่นี่เนื่องจากว่า นะครับสภาพนะครับน้ำท่วมนะครับในขณะนี้อันตรายมากที่รถสามารถจะเข้าไปถึงในหมู่บ้านเราก็มาเดินทางมาถึงนี่ก็ลำบากมากนะครับไม่ต้องฝ่าน้ำที่มันแรงแล้วก็ลัดเลาะมาตามหมู่บ้านซึ่งไม่สะดวกเหมือนกันทั้งที่ระยะทางแค่8 กิโลเมตรนะครับนี่ก็
ความจริงเราตั้งใจจะไปมอบให้ถึงที่มัสยิดเลยเพื่อจะได้พบพี่น้องชุมชนต่างๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนชาวน้ำแต่เราก็อยากจะไปพบปะไปพูดคุยกันแต่ปรากฏว่าเนื่องจากเรือของเราก็ไปรถของเราก็ไปไม่ได้เพราะว่าน้ำมันลึกมากเราคงมาได้แค่หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับแล้วก็มาแวะที่โลตัสนี่นะครับ แล้วก็มานัดพบกันที่นี่แล้วทางนู้นก็ใช้เรือเครื่องเรือเล็กเนี่ยนะครับและจูงกันมาลากจูงกันมาเหมือนอย่างที่เราไปปอตโลเลยนะครับก็ทำให้การเดินทางนั้นล่าช้าเป็นธรรมดาครับแต่ทำดีแล้วครับถึงแม้ว่าจะล่าช้าแต่พวกเราก็สามารถได้พบเจอกันแล้วก็มอบสิ่งของให้เราได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็คงจะมอบภารกิจนี้ให้กับพวกเราเป็นตัวแทนของชุมชนด้วยนะครับไปมอบให้ทั่วถึงตามจำนวนที่ครอบครัวของเราต้องความเดือดร้อนนะครับ
ตอนนี้ก็นะครับหลายพื้นที่นะครับโดยทั่วไปของที่บ้านนะครับระดับน้ำตอนนี้เอา 2-3 เมตรนะครับ ระดับบนถนนก็คือ1 เมตรกว่าๆนะครับและก็สภาพความเป็นอยู่ก็คือทุกคนก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็ขาดแคลนอาหารโดยเฉพาะน้ำดื่มนะครับแล้วก็เป็นที่ลำบากมากที่จะซื้ออาหารนะครับ อย่างเช่นในเขตตัวเมืองหรือเขตตลาดทั่วไปตอนนี้อาหารก็จะนะครับไม่สามารถซื้อได้สะดวก
กี่ครัวเรือนคะที่ประสบเหตุอยู่ตอนนี้
ในตอนนี้นะครับประมาณ 1
ก็ เฉพาะมุสลิมทั้งหมดใช่ไหมครับ มุสลิมทั้งหมดมี6มัสยิด
ค่ะ
ทั้งหมด1,000 ครัวเรือนครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชากรก็ประมาณ 4,000 กว่าคน
ครับผม
ถ้าเป็นครัวเรือนนี่ประมาณ 1,000 ครัวเรือน
ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 11 ครับ 11 ตุลาคม
11 ตุลาคม
มาแบบรุนแรงเลยหรือว่า
รุนแรงครับก็วันขึ้นหนึ่งมาวันหนึ่งวันต่อวันก็ประมาณวันละ40 เซนติเมตรถึง50 เซนติเมตร
ภายในเวลา11 ชั่วโมงก็น้ำขึ้นเลยนะครับ
ได้เตรียมตัวป้องกันกันก่อนไหมคะ
ก็พอดีทาง มุสลิมเนี่ยออกไปดูน้ำแล้วแล้วก็ให้พี่น้องของเราเนี่ย ประกาศเสียงตามสายตามมัสยิดแล้วก็ให้ยกของขึ้นครับ แต่บางส่วนก็ไม่เชื่อก็จมไปกับน้ำก็ถือว่ามากเหมือนกัน
มีบางส่วนที่อพยพออกมานอกพื้นที่บ้างไหมคะ
มีครับก็ไปที่คลองหลวง ไปที่คลองหนึ่งมัสยิดแก้วนิมิตแต่สุดท้ายก็
จมเหมือนกัน
จมเหมือนกันครับผมณตอนนี้
ทีนี้ความช่วยเหลือที่ต้องการเร่งด่วนสำหรับพื้นที่6มัสยิด 1,000 กว่าครอบครัวที่ต้องการตอนนี้คืออะไรบ้างคะ
ก็คือถุงยังชีพที่ทางมูลนิธิได้มาให้เนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะได้ อะไร กินไปทาง
มาประทังชีวิตนะในระหว่างน้ำท่วมและโดยเฉพาะน้ำดื่มสะอาดนะครับ
ชีวิต เพราะถือว่าคนบางโพนี่เป็นคนจนถึง 60% ครับคนรวยก็ 40% แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าจนทั้งหมดครับรวยจนก็โดนทั้งหมดครับ
ยังสามารถประกอบอาหารได้ไหมคะตอนนี้
ก็ตามบ้านก็ยังได้แต่ว่าของที่จะประกอบอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก เพราะไม่เคยท่วมมาเลย15 ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลารักนะฮะ
เราทดสอบ
ครับผม
ค่ะท่านผู้เกียรติค่ะนี่ก็คือบรรยากาศที่จังหวัดปทุมธานีวันนี้เราลงพื้นที่กันที่คลองโพ
คลองบางโพ
คลองบางโพค่ะอยากฝากอะไรถึงพี่น้องที่กำลังชมอยู่ทางเว็บไซต์บ้างนะคะ
ก็อยากฝากว่า พี่น้องทุกท่านที่ ให้การช่วยเหลือตรงนี้ พวกเราทุกคน
ครับผม ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของชาวมุสลิมทุกคนนะครับที่ห่วงใยพี่น้องถือว่าเราเป็นหนึ่งในเรือร่างของมุสลิมนะครับเรือร่างเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่เราประสบอยู่นะครับแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่ท่านพี่น้องได้ประสบอย่างเราบ้างนะครับเราก็อินชาอัลลอฮ์เราจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องเหมือนกันนะครับ
ขอให้ทุกคนช่วยมีความอดทนตรงนี้นะครับ จะถือว่าภัยบาลอตรงนี้จะเป็น เนมัดและกระรอกมัด
เดี๋ยวผมต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะมูลนิธิศรัทธาชนนะครับที่นำน้ำใจของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับจากหลายๆที่ด้วยกันมาช่วยเหลือพวกเรานะครับชาวคลองบางโพนะครับ
ท่านผู้ชมคะนี่ก็คือหนึ่งในบรรยากาศในพื้นที่ผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะจังหวัดปทุมธานีแต่เชื่อไหมคะว่าเพลงที่เราคุ้นหูกันหรือนาชีที่เราคุ้นหูกันอัลลอโน ภาคภาษาไทยนะคะ ผู้ขับร้องอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณมูฮัมหมัดอาลีไหนลอง
อ๋อ
เซิร์ฟหรือว่า
ความจริงแล้วเป็นน้องชายร้องนะครับ แต่ก็ร้องได้ เพลง Allah Knows ที่รู้จักกันนะครับ ก็ sample เลยนะฮะ จิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอีมานเราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ Allah knows อัลลอฮ์ทรงรู้ หลักศรัทธาอะกีดะห์ที่มี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไร Allah knows อัลลอฮ์ทรงรู้ พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบา ความนึกคิดในใจของเรา Allah knows อัลลอฮ์ทรงรู้ แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คน ทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows อัลลอฮ์ทรงรู้ หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บปวดมันสูญสิ้น Allah knows อัลลอฮ์ทรงรู้
ค่ะนี่ก็คือเหตุการณ์ในพื้นที่จริงค่ะจากศูนย์อำนวยการธารน้ำใจช่วยภัยน้ำจมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ประสบอุทกภัย
พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบา
แล้วก็ขอดุอาให้กับผู้ที่ทรงช่วยเหลือ ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเราด้วยค่ะ
หรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows, Allah knows. แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows. ก่อนที่เราจะมาทุกๆอย่าง บอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใคร หากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่ Allah knows, Allah knows. หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บปวดมันสูญสิ้น
ไหนเนี่ยจากไหนเราตัวล้อป่ะ
Allah
ครับที่เห็นนี่เป็นเรือพ่วงนะครับเรือพ่วงของพี่น้องชาวมัสยิดรอมาตุลลอ
knows, Allah knows.
บังลีเฝ้าอยู่
นะครับ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ
โลตัส โลตัสโลตัส
กำลังจะไปรับ
ที่ทางขึ้นอ่ะ
ถุงยังชีพนะครับที่มูลนิธิศรัทธาชนเอามาไว้ที่โลตัสนะครับนี่คือเรือพ่วงของพี่น้องชาวรอมาตุลลอนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับพี่น้องเราที่ถูกน้ำท่วมกำลังจูงเรือกันไปนะครับจะไปที่
ข้าวสารก็
โลตัสครับ
350
แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น Allah knows, Allah knows.
เรามีพาทุ่งนี่มัน
يا إلهي يا ربي أنت يا رحمن يا عليم في كل حال وفي العالم يا عليم يا عليم.
Oh Tuhan, Engkaulah tahu hatiku dan perbuatanku.
อันนี้คือ
Ampunkanlah segala dosaku,
ต้น ของมุสลิมของเราคือบ้าน
Kau tahu.
มุสลิมหลังแรก ที่จะเข้าไปในเมืองโพไป นับตั้งแต่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้มัสยิดนี้
ไว้เรียบร้อยเลย
ที่อยู่ในตัวเมืองของปทุมธานี
อำเภอเมืองใช่ไหมอันเนี้ย
อำเภอเมืองอยู่ในอำเภอเมือง
อำเภอเมือง ก็มีอยู่ที่เดียวใช่ไหมอำเภอเดียว
มีสองที่ครับอยู่ที่นี่ที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ที่อะไรร่วมจิต
เรียบแม่น้ำ
เรียบแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังตลาด
เข้าไปที่โน่นเลยก็ได้
แต่มันมีนี่เป็นถนนนี่ใช่ไหม
Anu adik sesan.
ก็นั่นแหละ
Lagi main mangi. Ani nya mangi.
Aku apa khang rasanya.
Oh, tu ni tu ni tiga tu dua hari, dua song ni mek. ที่ลุ่ม
ทางเดินทางถนนมึงถนนเนี่ย
ไปได้เวลา
ไม่กลัวไม่รอนานเกรงใจครับ
ผู้เขารู้จักกันการร้องเขาเรียกการร้องจะต้องถามนี่
มีครอบครัว
อัสสลามุอะลัยกุมจุฮะ
อ๋อแจกคุยไม่รู้เรื่องบอกที่ครอบครัว
Dah ni tak kira orang muda orang hidup.
ไป
Dahจุฮะduk atas ni apa orang? ครอบครัว
Yang umur soleh penduduk ni kan. Ada.
อ้าว
อ้าวเอาขนมมาให้
อันนี้กี่ บางต่อกันป่ะ
เนี่ยอันนี้บอกเขาด้วยของมันที่ไหน
มูลนิธิศรัทธาชน
ประชาชน
เด็กกำพร้า
ฮะ
อ่ะครบ
ได้
เพราะเดี๋ยว
น้ำมันลึกไม่ไหว
ก็เทียนออกได้ไหมตรงเนี้ย
เอาได้เอาได้เอาได้ไปนี่
ตามคลองไปเรื่อยเหรอ
มีบ้าน
ไปวัดหวังก็ได้
ไฟไม่เสื่อมจับดีกว่า
มูลนิธิศรัทธาชน รู้จักไหมมูลนิธิศรัทธาชน ไหนแปด
แฝดอยู่ไหนแฝด
นี่ไง นี่มาใน
แปด โอเค
อันนี้ให้ไหม
เรือเนี่ย
โจ
ไม่ได้ชั้นเลยผู้กอง
ไม่เตรียมไว้
อัสสลามุอะลัยกุม
อ่ะไปปล่อยไปใกล้เลย
ของเขานะ
ไม่มีเด็กไม่มีเด็ก
เด็กมีครับ
เอามาดูเลยดูหน้า
เล่น
ของสถานชนอีกคัน
เฮ้ยเอาดิ
บนสะพานสี่แยกร้อยศพอ่ะ
เอานี่เดี๋ยวนี้ด้วยอันนี้ไปด้วย
นี่มาเอาตรงสี่แยกร้อยศพนี่เพราะรถเขาว่าจอดตรงนี้อีกคันนึง
ลองถามทีมงานเขาเลยถาม
ครับ วันนี้ภารกิจในการช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่ลาดหลุมแก้วนะครับ จังหวัดปทุมธานีพี่น้องของเรามีประมาณ6-7 มัสยิดนะครับแถวๆนี้และเราวันนี้ได้มามอบให้3มัสยิดนะครับ ก็คือมัสยิด นูรุนยากีนะครับจำนวน200ครอบครัวแล้วก็มัสยิด รอมะตุลลอฮ์300ครอบครัวแล้วก็ยามีอุลอิสลามอีก130ครอบครัวทั้งหมดก็คือ680ครอบครัว เราก็ได้นำมอบให้กับพี่น้องของเรานะครับทั้ง3มัสยิดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็พี่น้องของเรามีความรู้สึกดีใจครับที่ ได้เห็น รอยยิ้มของพี่น้องของเราถึงแม้ว่าจะลำบากจะถูกน้ำท่วมนะครับแต่เขาก็มีความสุขที่น่าได้รับสิ่งของที่เราบริจาคให้นะครับ สำหรับภารกิจของเราในคราวหน้าอีกประมาณ 3-4 มัสยิดนะครับที่ลาดหลุมแก้วนี้ เราก็คงจะมาต่อไปนะครับมาเยี่ยมพี่น้องเรามามอบสิ่งของให้กับพี่น้องของเรานะครับในบรรยากาศที่ส่งถึงบ้านเลยนะครับคือที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีแห่งนี้ครับ
ผู้กองเอียงหัวเป็น
ยี่ห้อเป็นใช่ไหม
ครับท่านพี่น้อง วันนี้ภารกิจของศูนย์อำนวยการธารน้ำใจช่วยภัยน้ำจมนะครับ ปกติผมจะประจำอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่บ้านหัวเมฆ แต่วันนี้ได้นำเรือจากทางศูนย์ ของเรานะครับมาช่วยเหลือพี่น้องของเราที่จังหวัดปทุมธานี ใช้เวลาเดินทางล่องจากแม่น้ำเจ้าพระยามาที่นี่นะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง45 นาทีนะครับก็ไกลพอสมควรแต่ ก็มาถึงที่หมาย อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ภารกิจของเราในวันนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดีครับ ขอบคุณ แรงใจจากพี่น้องใน Facebook ทุกท่านนะครับที่ส่งมาให้กับทีมงานของเราครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่วมแน่
กระซิบเสียงเบา หรือความนึกคิดในใจของเรา Allah knows Allah knows. แม้